ดีจ้า มาค่ะ พี่น้องกินข้าวจ้ะมีแจ่วบักหุ่งค่ะตำบักหุ่งผัดพริกแกงทะเลเนาะมีหมึกมีกุ้งมีหอยมีอะไรอันนี้ของไม้จังค่ะมีหลายอย่างค่ะเกี๊ยวซ่าจ้าหมูทอดค่ะข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะก็อย่าทุกคนจ้ะไม้เจ้ากินหลายคนจ้ะก็เลยมีหลายอย่างค่ะทุกคนจ้ะอืมมาชิมด้วยกันเลยหุงเอาได้ค่ะนี่หุงเอาคือเก่าแล้วโอ้หอนๆอยู่มันยังบ่ติดค่ะมันหอนๆอยู่มันยังบ่ติดเนาะข้าวเหนียวญี่ปุ่นเอาสิโอเคค่ะมากินกันเลยจ้ะทุกคนจ้ะมาเดี๋ยวทุกคนข้าวเหนียวกันเหนียวเหนียว <laughs> เหนียวค่ะกินกับอันตำบักหุ่งสนุกว่าค่ะอืม
ママ、日本だってあった。
หมูปิ้ง จ้า
これ見て。
ข้าวเหนียวหมูปิ้งเอามาจ้าหมูทอดอืม
ママ、
หมูทอด
ここに中に
จ้าเนี่ยเรียกเจ๊
いいの？
หมูทอดใส่ฮะไอ้ไปเอาซอสมากินเกี๊ยวซ่าอืม
<laughs>
วุ่นวายสักหน่อยค่ะทุกคนจ้ะวันนี้วันวันหยุดญี่ปุ่นนะคะเนาะมันแดงวันญี่ปุ่นจังก็เลยไม่ไปโรงเรียนอืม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 น่าลูก
どうなる？
あとでドーナツな。
行くだけない。
あ、がめ結構だか。ご飯はみさでよね。ผัดผัดพริกแกงอันนี้ค่ะทุกคน
うんうん。
ผัดพริกแกงใส่ทะเลไหมคะ
ママ、これ開ける。
แม่ใส่มัน
はい。
เป็นอันนี้ผงค่ะกะทิผง
ママ。はい。
อืม
はい。
เอาเลยลูกเอาเลย
やだ、これ、
เอาวางไว้
入れない。
เอาลูกอะไร <laughs> ไม่ให้
入れないからお箸。これ、これ、これ、マミちゃんやつのこれ使ってて。
เนี่ย มันไวจ้ะจะพอจากลูกค่ะมันไวพี่น้อง
ノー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 ナイスタッピ。
เขาบอกจะแม่ว่าหามใส่มือ
ママ、これ。
ก็มากินข้าวเหนียวลูกก็ได้ทุกคนจ้ะข้าวเหนียวก็ต้องใส่มือตัวนั้นน่ะลูกก็จอบแต่บอกแม่โอ้ยมันเริ่มปั่นได้แล้วค่ะทุกคนมันเริ่มมันเริ่มเย็นแล้วพอดีแซ่บเลยแม่ก็อยากกินนะแบบจังซี่นะคะ
じゃあ、これマミちゃん辛い食べないんだよ、私。
อืมค่ะมาจอง อืมอืมได้เยอะเลย
これ。
แม่ไม่ถนัดอืมเอาแม่จะใส่นี้มันคลายลูก อ่าไม่ไม่แม่ทุกคนจ้ะ
スプーンはダメなんだよ。ペタペタ。
ก็มันนี่ไงโมจิโกแม่เขาก็ใช้มือนะทุกคนนะ
ごめん。
เอาเหนียวกันนะโมชิโกแม่โมชิโกแม่食べるときก็ต้องโอเตเต使って
マネちゃんはダメなんだよ。
ください。うん
マネちゃんお箸、
うんうん
あ、フォークも入れてて。
มันแซ่บเนาะกับเดี๋ยวเขาเข้ากันได้ค่ะทุกคนหมูทอดหมูทอดกับข้าวเหนียวอืมอืม
うんうんうん
ไม่แต่ความบอกเลยบอกกินเลยก่อนอืมมันเผ็ดจากก็เลยแบบจกออกมาสิเนาะเดี๋ยวไม่จังกินน้ำ
うん。
ฟังแบบซิมน้ำบอกข้าวเหนียว
いただきます。
โอ้ยโดโซ
いただきます。
โดโซ
ない。
กินแล้วนะคะ
ママ、どっちがいいかな。
นี่กินกับนี้ข้าวเหนียวกับนี้น่ะหนูน่ะ
ま、ママ、どっちいいの、スプーン。ママ。
กิน โอ้นี่กินข้าวเหนียวกับมันนี่เนี่ยโอเตเตโอเตเตเอาคำเขาเต็น
ママ。やだ。ダメだ、マリちゃんも大きくなったらさ、だけちゃんだよ。これお箸。
บอกให้กินข้าวเหนียวกับลองใส่มือไปทำอย่างเออกินกับข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวหมูทอดอร่อย
私っぽくない。
จ้าเจ้าหญิงเนาะ <laughs> อยู่บ้านมันเจ้าหญิงนะคะทุกคนนะใส่ชุดเจ้าหญิง
なんか、ほう、やっほー。
เอาพัดลมหันมาทางแม่ทำไมมันไปทางนั้นนะลูกหันมาแม่ห้อนอ่ะแล้วกับข้าวบางอย่างมันไม่หันอืม
あっちも。
อืมเอาจื้อ
そう、あの、そこ、そこで買って同じやつお前、よ、おんな、あの、あなんだっけ、あの、作ってるとこで買うとよんひゃくきゅうじゅうえんで、あれで、あそこで買うとにひゃくきゅうじゅうえんだよ、同じやつが。
นั่นเลย
じゃあ、知らん、これ、びっくりしたよ、これ。こほらほら。これね、
บาโชเนาะสถานที่
おんな、同じ入れ物なんで、ここがほら、あの、
อืม
あの薬局屋のあれで、ほら、やるだろにひゃくきゅうじゅうごえんなんだよ。
อืม อืม
味の素、同じだよ、お前。よんひゃくきゅうじゅうごえんで売ってる、隣同士で。
โอ้
同じものがお前、よんひゃくきゅうじゅうごえんとにひゃくきゅうじゅうえんで売ってんだよ、お前。同じ、全部一緒。ここがほら、こう、こう、こうやって書いてんだよ、こ
半分じゃないの。メーカーも一緒。
う。え、あそこで買うのいいよ、お前、その杉薬局で。いや、いやいや、お前。
อันว่า น้ำมันพืชเหมือนเมียใส่ไปซื้อ
なんだいや、違うもん。
น้ำมันพืช
同じなんだ、同じ。よくああいうことやるな、杉薬局の。
ขวดเดียวกันเป็นหยังมันคือราคาบ่คือกันใช่ไหมจ๊ะอันหนึ่งสองแหกกว่าอันหนึ่งสี่แหกกว่าซื้อร้านขายยา
半端じゃねえよ。
ママ見て。ママ見て。
บางร้านก็มันขายบ่เท่ากันนะคะทุกคนนะ
ママ。
อืม
見て。
อืมเก่งมากค่ะลูกนะคะทุกคน
いやいや。
อร่อยค่ะ อืมข้าวเหนียวแซ่บแซ่บข้าวเหนียวยี่ห้อนี้แซ่บนุ่มดีดีค่ะทุกคนจ้าข้าวเหนียวญี่ปุ่นข้าวเหนียวยี่ห้อนี้เป็นน้ำยี่ห้อเนาะโอ้ยยี่หมู <laughs> ต่อไปเพชร
なんだこれ見てない。ちょっと、あ、ちょっと、パ、パパ見るんだ、いつも。
なんで？
見して。
แย่งกันพี่น้องเลยมากันเลยอันอยู่เดี๋ยวแย่งทั้งทีวีกันเป็นมุมเดี๋ยวทุกคนจ้ะเอ็ดมุมนี้ทรงใสๆเนี่ยเนี่ยนี่กัน
見して。これうまいよ。
ว่าอยู่ทั้งกิน
うん。
ไปกินร้านไทยพอสะใจเป็นไงร้านไทยขายกับแพงๆนี่พี่น้องหน่อยๆเดียวนึงเนาะมันจากเห็นข้าวเหนียวหมูปิ้งห่อน้อยๆห่อใส่เบ็ดกล่องเนาะอ๋ออย่างนี้ก็เลยอ่ะ これこれこれ
なんだこれ。え、の。
こま、あうよ。
あ、
もち米とこれ。
うん。
昨日タイ、タイ、タイ、あ、料理見てないの。あ、隣の外国人食べてたよ。
うん。うん。あ、うん。うん。あ、
บักบดำดำอันนั้นกินอันนี้นะจ๊ะข้าวเหนียวหมูปิ้ง
なんだこれ。すごいね。全部クリームになっちゃったの、これ。
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
なんだこれ。クリームだもん。牛乳。
อืมอืมอ่ะ
ありがとう。
อืม
もういっぱい。
อืมข้าวเหนียวด้วยนะลูกเด้อ
また。ご飯だけな。
ไม่เอาหมูสไลด์ทอดทุกคนมันบางดีเนาะ
ママ、ご飯だけ。ママ、ご飯だけなんだよ。
เราไม่ต้องมาหั่นจ้า
ご飯だけなんだよ、ご飯。
อืมอืมก็หั่นอ่ะลูกมันก็หั่นเลยเนาะคำใหญ่ๆอืมมาฮะแบบเริ่มจะบักนาวเราไปเมื่อวานน่ะ
ご飯だ。
あ、ちょっと。
ダメ。
なんだよ、見せてよ。
เอาไหน
うるさい。
อย่างนี้พ่อกับลูกอย่างที่วิกันพี่น้องลูกก็คักให้ก่อนอืมเอาให้พ่อเราไป
うん。
มาโดโจทย์
はい、ありがとう。
อืม ทำใส่กะทิเอาปองก็สิแซ่บกว่านี้เด้อจ้ะใส่พริกแกง เอาพริกแกงใส่ไข่
これマジでやつを使っていいよ。
เอาหนิ
これ。
เอาละน่าหา <laughs> เอามาหามาแจกแม่ค่ะ
うん。
อืมโยโจะ ขอโทษค่ะ แม่ส้มตำแม่
ママ、一口空っぽジャンプよ。
จ้ะ อืม
一口いっぱいホテル全部食べたらさ。
บอกพ่อใหญ่กินข้าวเหนียวแล้วว่ากินข้าวเหนียวอย่างทุกคน
うん、先に出したよ。
รักสุขภาพค่ะ อืมไม่ค่อยกินข้าวเหนียวแล้วจ้ะเพราะว่าเขาความเสี่ยงนะเป็นป่วยเป็นหยัง วันความดันมันจะขึ้นมา <laughs> เอาแล้วไม่ค่อยกินข้าวเหนียวจ้ะ รักษาสุขภาพครับ เพราะอายุยืนเนี่ย อืม ต้องกินข้างๆลูกกัน กินข้าวแล้วลูก
え
ข้างๆหนึ่ง
だって、ご飯だけなんだよ。
ご飯も食べてください。
ご飯だけなんだよ。
うんうんうん。
ご飯だけとお肉と一口食べる。
うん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  มันกินทั้งข้าง น้ำปลาแดกนี่มันเข้มข้นแล้วมันแหล่แหลกเนี่ย ตำแบบเจ้าๆแซ่บอยู่
ママ、
จ้ะ
お肉はさ、お、
อ้าวหนูก็คีบเอาลูก
おかわり。
อ้าวหนูก็คีบเอาเลย
でっかい食べちゃう。
อืมอะไรชิ้นไหนหนูอยากหนูก็คีบมา
うん。一口食べていいか。
ให้พริกแกงไปหน่อยนึง
ママ、
กันมันเผ็ด
半分切った。一口。
จ้ะ ไม่ได้ซื้อน้ำพริกเผามา ไม่ค่อยได้เห็นนะ ได้ไหม นี่ค่ะเจ้าหญิงเลยค่ะทุกคน
えっと、ご飯だけ。
เจ้าหญิง
ママ、
<laughs>
ママ見て。
เจ้าหญิงกำลังกินข้าวอ่ะทุก มาแล้วค่ะทุกคนจ๋า อิ่มค่ะหมดทุกอย่างค่ะขอบคุณมากค่ะข้าวเหนียวแต่เหลือน้อยหนึ่ง <laughs> คำหนึ่ง <laughs> อิ่มมากค่ะแซ่บจริงๆแซ่บไหม แซ่บจริงๆค่ะทุกคนจ๋าคลิปนี้แม่จังขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย
ピース、ピース、ピースいいよ。